สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้จะเป็น gunpla review นะครับ ก็จะเป็นตัวลายใหม่ที่ออกมาเป็นตัวที่2นะครับ ตัวแรกผมไม่ได้ซื้อ <laughs> ก็คือ mgsd Barbatos นะครับ ตัวนี้ซื้อมาเพราะว่าจะลอง เนื่องจากว่ามีแต่คนพูดว่าลายนี้ ทำออกมาดีมากนะครับ เป็น Master Grade SD ซึ่งก็คือการเอาเทคโนโลยีของ Master Grade มาใส่กับสัดส่วนของตัว SD หรือตัว GB นะครับ ซึ่งมันจะต่างกับตัว SD เก่าๆมาก เพราะว่าตัวนี้จะดูค่อนข้างสมส่วนกว่า นะฮะ คือมันก็ยังดูรูปร่างดูแล้วรู้ว่าเป็น SD อ่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ดูแบบหัวโตเกินขนาดที่ตัวก็ไม่ได้เล็กเกิน มันออกมาดูสมส่วนมากๆนะครับ อันนี้ผมก็เลยซื้อมาลองต่อแล้วก็แม่ง ของดีจริงว่ะ อย่างสมคำล่ำลือเลยตอนนี้ผมเลยอยากได้ฟรีดอมด้วยแต่ว่าของแม่งหมด ต้องรอล็อตใหม่เขาผลิตออกมาก็ไม่รู้จะไปแย่งกับคนอื่นเขาทันหรือเปล่านะ แต่ว่าอยากได้จริงๆนะครับ ก็สำหรับ mgsd ตัวนี้นะครับ ในกล่องมันจะมีประมาณ 13 แผงนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ decal ให้แผ่นหนึ่ง แต่ว่าใช้ไม่หมด ผมเอาไปไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ลืม เดี๋ยวนะ อ๋ออยู่นี่ เจอละ ยังไม่ได้เอาไปเก็บใส่กล่องนะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ decal ให้มาเยอะแยะอย่างกับเป็น real grade เลย แต่เอาจริงๆ คือได้ใช้อยู่แค่ไม่กี่ชิ้นเท่านั้นเอง ก็จะเป็นพวก marking อะไรต่างๆไปนะครับ มันจะมีพวก emblem อะไรอยู่พวกนี้ด้วยแหละ แต่ผมรู้สึกว่าถ้าติด emblem ไปแล้วมันจะดูรกไปหน่อย เพราะว่าเท่าที่ต่อออกมาตอนนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่าแค่รายละเอียดพวกร่องให้เดินเส้นเนี่ยมันก็มีรายละเอียดเยอะแล้วนะครับ ติด decal เพิ่มเยอะเกินไปกลัวมันจะรกเกินเหตุด้วยนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ติดไอ้พวกที่เป็นแบบตัวอักษรเล็กๆ หรือว่าที่อันที่เป็น emblem อะไรพวกนั้นนะครับ พวกนี้ก็จะเหลือไว้อย่างเช่นไอ้แผ่นเนี้ย พวกตัวอักษรเล็กๆเนี่ยผมจะไม่ติด เพราะว่ามันจะดูรกนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเดินเส้นลงเส้นอะไรไปด้วยนะครับ detail มันก็เลยค่อนข้างเยอะไปนิดนึง <laughs> จริงๆคือทีแรกอ่ะผมตั้งใจว่าจะต่อดิบด้วยซ้ำในแบบต่อไปต่อมาแม่งกูลงเส้นดีกว่า <laughs> อันนี้ก็เลยลงเส้นแล้วก็พ่น clear ด้วยนะครับ อันนี้ก็มีทำสีนิดนึง นะฮะ จริงๆก็ต้องเรียกว่าลองสีซะมากกว่า เพราะว่าผมเอาสีของWarhammer มาใช้นะครับ ลองสีนิดนึงตรง ทุกชิ้นที่ไม่ใช่สีขาวลงสีหมดอันนี้อย่างสีเหลืองอันนี้ก็ไม่ตรงกับในกล่องนะ อันนี้ผมเอามาทำสีเพิ่มแล้ว พอมาทาสีดูแม่งดูเข้มขึ้นแล้วมันดูค่อนข้างโอเคว่ะ ใช้ได้ นะครับ ผมก็เลยปล่อยแม่งไว้อย่างเงี้ยแหละ นะครับ โดยรวม ใช่ เราก็จะมีคู่มือมาให้เล่มหนึ่งนะครับไอ้เหี้ยกับหัว ก็ไม่มีอะไรก็จะบอกรายละเอียดข้างใน นะฮะ นิดหน่อย ตามสูตรนะครับ ไม่มีอะไรมาก เท่าที่ต่อแล้วเอามาลองขยับเล่นออกมาลืมไป อีกอย่างหนึ่งผมพ่นเคลียร์ไปด้วยนะ มันก็เลยจะดูเงาเงาอย่างนี้นิดนึง หลังจากต่อเสร็จนะครับผมรู้สึกว่าแม่งแน่นมากๆคือน่าจะเพราะว่าสัดส่วนของตัวมานาโตมันเล็กด้วยเนี่ยแหละมันก็เลยดูแน่นมาก นะครับจุดขยับอะไรดีมากๆทีเดียว ก็จุดขยับดีประมาณ real grade เลยนะครับสำหรับไซส์ 144 ก็อย่างว่าแหละมันผลิตด้วยเทคโนโลยียุคใหม่นะ ฮะ ซึ่งเทคโนโลยียุคใหม่ก็จะใช้พวกข้อต่อที่เป็นที่จะไม่ใช้ข้อต่อประเภท polycap ละก็จะเป็นข้อต่อแบบพลาสติกติดกับพลาสติกเลยนะครับมันก็จะแข็งแรงกว่ากันเยอะจุดขยับอะไรมันก็เลยจะเวลาขยับมันจะขยับยากนิดนึงมันจะฝืดๆหน่อยแต่ว่าเวลาปล่อยตั้งทิ้งเอาไว้อะ มันจะไม่ค่อย หลวม นะครับ ซึ่งจุดขยับมันขยับได้เยอะมากเลยนะครับ อย่างตัวบาบาทอสตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะงอเข่าได้ถึงขนาดนี้อย่างกระโปรงหลังนี่ก็ขยับได้ด้วยนะครับมันก็สามารถงอเข่าได้ขนาดที่แบบ งอเข่าได้เหมือน Master Grade เลยอะแต่ผมต้องขยับมันนิดนึง ในตัวกล่องมันจะมีโชว์แบบว่าสามารถที่จะคุกเข่าได้ด้วยนะอันนี้ผมเอาประมาณนึงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปตั้งท่าเดิมเนี่ยฮะ เอางอได้ขนาดนี้เลยแต่ด้วยความที่แบบขามันเตี้ยๆตันๆอ่ะมันก็จะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะครับแต่ว่ามันก็งอได้เกือบสุดเลย นะฮะส่วนแขนก็เช่นกันนะครับ ข้อพับมันพับได้เกือบสุดเลยแต่ว่ามันจะติดตรงเกราะเนี่ยมันก็เลยดูไม่สุดเท่านั้นเองแต่ว่าแขนตรงนี้ก็หมุนขยับไปมาได้นะครับขยับเข้าขยับแบบเงื้อมาข้างหน้าได้ด้วยเพราะว่าจุดขยับตรง เนี้ยมันทำมาดีมากๆให้มันขยับมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้หักข้อศอกมา หักไหล่มาได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวเกราะตรงไหล่เนี่ยปรับปรุงใหม่นะครับไม่ได้เป็น C คลิปแล้วแต่ว่าเป็นข้อต่อแบบต่อประกอบกันมันก็จะเปิดขึ้นเปิดลงอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานของเกราะตรงไหล่ตรงนี้มันจะไม่หลวมแบบตัวบาบาทอส MG แล้วเพราะ MG มันจะเป็น C คลิป กดไม่ดีแล้วมันจะขึ้นฝ้าแล้วมันจะหลวมไอ้นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็ตรง เกราะหัวไหล่เนี่ยสามารถดึงเปิดแฮชนิดนึงได้ด้วยเห็นไหมฮะ ข้างในมันก็จะเห็นรายละเอียดที่เป็นชิ้นพลาสติกสีเงิน นะครับชุบมาให้มันวาวนิดนึงซึ่งไอ้ข้างในเนี่ยผมไม่ได้พ่นเคลียร์อะไรนะไม่ได้ทำสีอะไรด้วยส่วน ตรงสีแดงอันนี้ก็จะเป็นชิ้นใสนะครับคุณก็จะเห็นว่ามันจะ มองเห็นรายละเอียดที่อยู่ข้างในได้ด้วยนะครับมันอาจจะ ลายๆนิดนึงเพราะว่าผมพ่น clear ทับไปเลยนะแต่ว่าไอ้ clear อันที่ผมใช้มันจะเป็น clear เงาเพราะงั้นมันก็จะไม่ได้บดบังมันจะไม่ขึ้นฝ้า นะครับ ถ้าเกิดใช้เคลียร์ด้านนะน่าจะขึ้นฟ้า <laughs> ไม่น่ารอดแต่พอดีผมชอบไอ้นี่เคลียร์เงามากกว่าก็เลยรอดตรงนี้ไป ส่วนตรงหัวนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆตรงตาเนี่ยมันจะเป็นชิ้นใสแล้วข้างในมันจะมี detail จากชิ้นเงินที่อยู่ข้างในด้วยนะครับ เห็นเป็นกล้องอยู่ข้างในด้วย ซึ่งอันเนี้ยมันทำได้เพราะว่ามันเป็นตัว SD ซึ่งหัวมันใหญ่กว่าตัว MG เวลามันจะใส่รายละเอียดอะไรมันก็เลยใส่ตรงนั้นได้นะครับ ส่วนมือนะครับไม่มีมือมาให้เปลี่ยนนะครับ มันก็จะเป็นมือ คู่เดียวอย่างนี้ก็จะเป็นแบบ Master Grade รุ่นเก่าๆที่นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจะขยับได้ ส่วน นิ้วกลางนางก้อยเนี่ยมันจะเป็นแบบติดกันนะครับ ก็จะขยับทีละ3แล้วก็จะมีร่องเอาไว้ให้เสียบอาวุธด้วยนะครับ อย่างตัวกระบองเนี่ยคุณเห็นไหมครับมันจะมีเดือยให้เสียบ อยู่แบบนี้นะครับสำหรับกระบองมันจะมีเดือย2ที่คือตรงนี้กับตรงนี้ ซึ่งผมติดเอาไว้ที่มืออยู่ตรงนี้ เดือยมันทำมาดีมากนะครับ เพราะว่ามันทำมาเดือยใหญ่ร่องใหญ่เวลากดเข้าไปนี่คือแน่นมากๆเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดจากมือเลย ซึ่งอันนี้เป็นมือแบบที่ผมอยากให้มันทำกับ Master Grade มากๆ เพราะว่า Master Grade ของบาบาทอสเนี่ยมันเป็นมือที่แบบหนีบกับอาวุธไว้เฉยๆอะ เพราะงั้นมันก็จะมีปัญหาแบบอาวุธร่วงได้อะไรอย่างนี้ หรือว่านิ้วมันหลุดร่วงง่าย อันนี้ไม่เป็นเลยนะครับ แต่น่าจะพร้อมเพิ่งต่อใหม่ด้วยแหละก็เลยแข็งแรงมากอย่างว่าล่ะเทคโนโลยีใหม่มันก็ต้องทำมันก็ต้องแก้ไขปรับปรุงจากตัวของเก่าอยู่แล้วนะ ครับ นี่มีตรงนี้อีกที่หนึ่งที่ไม่ได้พูด ตรงเข่าเนี่ยเกราะหัวเข่าตรงนี้มันเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ เพราะงั้นมันก็จะเปิด hatch เพื่อโชว์ชิ้นสีเงินที่ซ่อนอยู่ข้างในได้ด้วย ก็แล้วแต่ว่าคุณจะโชว์ไม่โชว์แล้วกันนะ มันก็จะเปิดโชว์ได้2ที่ ซึ่งถ้าเกิดเป็นตัว Master Grade มันจะเป็น ชิ้นเดียวใหญ่ๆ ขยับไม่ได้ไปเลยนะครับ โดยรวมก็คือทำออกมาละเอียดมากๆนะครับ แต่ว่าตรง booster ตรงนี้จะต่างกับตรง Master Grade ตรงที่ไอ้ booster เนี้ยมันขยับไม่ได้ เป็น fix มาเลย นะครับ backpack ก็ยังแกะขยับออกมาได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มันจะเอาไว้ติดอาวุธ แบกอาวุธไว้ที่หลังด้วย ซึ่งอาวุธมันจะมีมาให้3อย่างนะครับ ตามสูตร เหมือนกับตัว Master Grade เลยก็จะมีกระบองอันนึง อันนี้ แล้วก็จะมีปืนใหญ่ กระบอกนี้นะครับ ซึ่งปืนใหญ่มันจะมีลูกเล่นที่พับได้อย่างนี้นะครับ ซึ่งพอมันพับแล้วเนี่ย มันจะเอาไปติดกับตัว backpack ข้างหลังได้ด้วยเดี๋ยวผมหาเดือยก่อนนะ มันจะมีเดือยอยู่ อยู่นี่ จะมีเดือยอยู่ตรงนี้ก็เอาไปติดกับ backpack ข้างหลังได้ แต่ผมจำไม่ได้มันต้องติดมุมไหนนะ ระหว่างมุมนี้หรือว่ามุมนี้ สักมุมนึงอ่ะ มันจะติดกับข้างหลังได้ น่าจะมุมนี้มั้ง แล้วติดแบบติดแน่นด้วยนะเนี่ย ไม่ขยับเลย แข็งแรงมากนะครับ คือมันออกแบบมาดีมากจริงๆ แล้วก็ถ้าเกิดคุณกลัวมันจะเอ็นไปข้างหลังเนี่ยเอาเป็นขาตั้งข้างหลังได้ด้วยนะครับ อันนี้มันเอ็นเพราะว่าผมจับมันขยับไปขยับมาเนี่ยแหละ มันก็เลยออกอาการนิดนึงงอแงหน่อย ทีแรกก็ไม่อยากจะขยับมันเยอะหรอก เพราะว่าผมจัดท่ายืนสวยๆเอาไว้ละ ที่มันจะไม่เอ็นขยับไปขยับมามันเอ็น เดี๋ยวผมค่อยจัดใหม่ละกันตอนรีวิวเสร็จ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ให้2ตัวนะครับเป็นเรียกว่าตัวเดือยแล้วกันเอาไว้หนีบอาวุธซึ่งก็เอาไว้หนีบ2อย่างระหว่างกระบองกับดาบยาวอันนี้ นะครับดาบยาวนี้ก็มีให้ก็จะมีเดือยอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ ผมลืมบอกไปปืนเนี่ยจริงๆมันกางออกได้นะ ยืนดีๆก่อน ตอนนี้มันอยู่ในสภาพพับอยู่ซึ่งถ้าเกิดจะกางออกเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะผมลืมเดี๋ยว ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ให้เลื่อนได้ก็ต้องลองเลื่อนดูผมจำวิธีไม่ค่อยจะได้ละ ทำยากนิดนึงเพราะว่ามันแน่นอ่ะได้ละมั้ง ได้ละ แทงเข้าไปอย่างนี้ก็จะเป็นปืน smoothbore gun นะครับปืนยาวนั่นแหละ ตรงนี้มันจะเป็นตัวล็อกเข้ากับตัวปืนตรงนี้แล้วก็ไกปืนนะครับมีเดือยให้ตรงนี้ เพื่อเวลาจับมันจะได้ไม่หล่น นะครับอันนี้ไม่ขอโชว์นะเพราะว่าขี้เกียจจัดท่าแต่ว่ามันถือได้โดยที่ปืนไม่ร่วงแล้วก็ไกปืนติดอยู่กับบอลจอนเพราะงั้นมันก็จะขยับได้เยอะกว่าปกติมันจะไม่ใช่แค่แบบซ้ายขวาละ แต่คุณก็จะเห็นว่าแม่งโคตรฝืดเลยต้องออกแรงพอสมควรนะครับก็ต้องค่อยๆขยับมันอย่าไปขยับมันแรงไม่งั้นเดี๋ยวหัวมันจะหักเอาตรงนี้ นะครับเวลาพับเก็บก็ดึงออก พับอย่างนี้ดันเข้าไปนะครับ แล้วมันจะเข้าตำแหน่งเดือยพอดีแก๊กอย่างนี้ ก็จะแน่นละ นะ ใช่ไหม ก็ไม่ใช่อะผมกดหนักไปหน่อยเนี่ย หนักมือไปนิดนึง มันควรจะอยู่ที่ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ ถ้าดันแรงไปมันก็จะหลุด นะฮะ ประมาณนี้แต่ปกติผมไม่ได้เอาปืนมาขยับเล่นเท่าไหร่อยู่แล้วเพราะว่ามันจับท่ายาก นะครับอันนี้ก็ เอากระบองมาเป็นไม้ค้ำไปก่อนละกัน นะฮะแล้วก็จะมีดาบยาวให้อีกอันหนึ่งซึ่งดาบยาวก็จะใส่กับตัวหนีบตัวนี้ นะครับเพื่อติดเข้ากับ backpack ข้างหลังถ้าจำไม่ผิดอาจจะหนีบไว้ท่านี้มั้ง ประมาณนี้ แล้วติด backpack ข้างหลังได้ อย่างนี้ซึ่งมันจะมีมาให้อีกตัวหนึ่งเพื่อที่ให้คุณหนีบเข้ากับไอ้กระบองนั่นแหละแต่ผมขี้เกียจดึงกระบองออกมาก็โชว์ให้ดูแล้วกันว่ามันติดได้อย่างนี้ตัว backpack อันนี้ก็จะดึงเปิดออกมาได้นะครับ นี่มันก็จะมีแขนอยู่ตรงนี้ซึ่งถ้าเกิดเอาปืนมาติดมันจะทำท่าแบบถือปืน โดยที่มี backpack ข้างหลังนี้ช่วยจับปืนได้ด้วยนะครับแต่ขอไม่โชว์ อันนี้ทำแน่นกว่าของบาบาทอสด้วยทำแน่นกว่าของตัว MG ด้วยนะครับเพราะว่าตัว MG บางทีดึงมากๆมันจะหลุดเพราะว่าตัวค้ำข้างในอ่ะมันไอ้นี่หลวมไปนิดนึง มันทำเดือยข้างในมันเล็กไปหน่อยเวลาดึงแล้วมันจะหลุดได้ นะครับ ประมาณนี้ส่วนหัวนะครับ อีกมันจะมีลูกเล่นอีกนิดนึงก็คือเงยขึ้นได้ขนาดนี้ เพราะว่าข้อต่อข้างในเนี่ย มันจะมีข้อต่อตรงหัวอีกชั้น ตรงคอตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเวลามันเงยมันจะเงยได้สูงมาก ส่วนลำตัวนี้ก็เงยขึ้นได้ขนาดนี้ นะครับ แล้วเวลามหัศจรรย์ที่สุดคือเวลาก้มแม่งก้มได้เยอะมาก เนี่ยแม่งพับแบบ เกือบติดเลย เพราะว่าตรงเอวมันไม่มีเกราะด้วย เวลามันก้มคือแม่งก้มแบบก้มมองตีนได้เลยอ่ะ อันนี้มหัศจรรย์มาก นะครับ โยกซ้ายโยกขวาหมุนไปหมุนมาได้นะฮะ ก็สำหรับใครที่จะจัดท่าอะไรแปลกๆนะครับ หรือว่าจะทำท่าคุกเข่าเนี่ยตัวนี้ทำได้สบาย เพียงแต่ว่ามันเวลามันคุกเข่าอาจจะดูไม่ต่างกับตอนยืนเท่าไหร่เพราะว่าขามันสั้นอยู่แล้ว <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เทียบไซส์ให้ดูนะครับ ถ้าเทียบกับ Master Grade ไม่เทียบกับไอตัวนี้นะไอซีนันจูนี่แม่งตัวใหญ่ผิดมาตรฐานไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเลื่อนออกมาหน่อยแล้วกัน ถ้าเทียบไซส์กับตัวบาบาทอสนะฮะ คุณก็จะเห็นว่าความสูงของตัว mgsd เนี่ยเดี๋ยวผมเอา หลบไอ้นี่ไว้ก่อนมันทำให้เวลามองความสูงก็เพี้ยนไปนิดนึง อ่ะถือแบบนี้ นะฮะ ก็จะเห็นว่าเวลามันยืนเนี่ยมันจะส่วนสูงมันแค่ประมาณเอวของ บาบาทอส MG เองเห็นไหมฮะ ไม่ถึงเอวด้วยเนี่ยอยู่แค่ระดับเป้าเองอะหัวมันอะไม่ได้สูงมากแล้วก็พอเทียบกับตัวปู่ ไซส์144อันนี้เป็น entry grade นะครับแต่มันก็ไซส์ประมาณ high grade นี่แหละคุณก็จะเห็นว่าตัวแม่งก็พอๆกันเลย เล็กตัวมันเตี้ยกว่าปู่หน่อยนึงด้วยแต่ว่าตัวมันตันนะฮะคุณก็จะเห็นอย่างนี้ ต่างกันนิดนึง คือ high grade อ่ะมันจะสูงกว่านิดนึง นะครับ อันนี้ก็เทียบไซส์ให้ดูคุณก็จะได้กะประมาณไซส์ถูก ทีแรกผมก็นึกว่ามันจะสูงประมาณตัว high grade ด้วยนะพอเห็นตัวมันใหญ่เอาจริงๆแล้วมันเตี้ยกว่าหน่อยนึงว่ะ แต่คือถ้าเกิดคุณเอามาวางคู่กันเฉยๆกับ high grade เงี้ยแม่งดูส่วนสูงดูไม่หนีกันเท่าไหร่เลยนะเอาจริงๆเนี่ย สำหรับก็เหมาะสำหรับใครที่อยากจะเก็บ Master Grade แต่เกลียด real grade แบบผม <laughs> mgsd เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่าเวลาประกอบเนี่ยชิ้นส่วนมันค่อนข้างใหญ่มันจะไม่ได้มีชิ้นเล็กๆแบบประกอบยากๆเหมือนกับ real grade นะครับอันนี้คือประกอบง่ายกว่าเยอะมากใช้เวลาประกอบเร็วกว่า decal ที่ต้องติดก็มีน้อยกว่าแต่ตัวมันมีรายละเอียดเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นลายที่ทำออกมาได้ดีมากๆคือดีมากขนาดที่ว่าผมทีแรกผมว่าจะไม่ซื้อ Freedom แล้วอะ ต่อบาบาทอสตัวนี้เสร็จแม่งอยากได้ Freedom เลยอยากจะเก็บให้ครบทั้งลาย นะครับก็ได้แต่รอของรีไปก่อนแล้วก็ไปวัดดวงเอาว่าคุณจะซื้อหน้าร้านทันไหม เพราะแบบของแม่งขายดีจริงอันนี้ผมก็ได้มาจากที่ The Mall นะครับราคาลด 30% จากป้าย อยู่ที่ประมาณ 1,360 ถ้าเกิดไปซื้อตามร้านโมทั่วไปมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500นี่แหละ ถ้าเกิดมีร้านไหนแบบชาร์จเพิ่มเพราะว่ามันหายาก ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 1,400 1,500 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคาก็ประมาณ Master Grade นั่นแหละ แต่ว่าเป็นสัดส่วน SD เฉยๆ ก็แต่คุณภาพสมราคานะครับ เพราะว่า ชิ้นส่วนที่มันมีมาให้เนี่ยมันจะมีชิ้นที่ชุบ ยังว่าไงดีจะเรียกว่าชุบโครเมียมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าชิ้นสีเงินมันเงาสะท้อนแสง ชิ้นสีทอง ซึ่งซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยมันสะท้อนแสงเช่นกันนะครับ คือมันชุบมาอย่างดีเลยแต่ว่าแม่งอยู่ในสภาพนี้มองไม่เห็น ต้องดึงขานี้ออกผมไม่อยากแกะออกเลยก็ติดเอาไว้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับ ถ้าเกิดใครไม่เคยต่อ Master Grade นะครับ คุณจะลองที่ตัวนี้ก่อนก็ได้ การประกอบ Master Grade เลย เพียงแต่สัดส่วนมันเตี้ยแค่นั้นเอง นะครับ แนะนำตัวนี้ถ้าเกิดใครแบบหาซื้อได้ในราคาที่แบบไม่เกิน 1,500 กดเลยซื้อ นะครับ ยิ่งใครเป็นแฟนบาบาทอสแบบผมเนี่ยซื้อไปเลยคุณจะเห็นอยู่ความเท่ของมันเนี่ยแม่งเท่มากจริงๆ อันนี้แค่สีมันอาจจะเพี้ยนจาก ตัวแบบแกะกล่องมาต่อเลยพอสมควรเพราะว่าผมไปทำสีมันเพิ่มนิดนึงนะครับ อย่างชิ้นสีน้ำเงินกับสีแดง ชิ้นสีเหลืองน้ำเงินแดงพวกนี้ผมทำสีเพิ่มนะครับ แค่นั้นเองแต่ว่าไม่ได้ทำเยอะอย่างที่เห็น เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวมันจะเป็นสีขาวอยู่แล้ว นะครับโอเคก็จะให้ยืนเทียบกับตัวบาบาทอสที่ผมเคยต่อไว้อีกทีหนึ่ง นะฮะ ก็จะเห็นว่าตัวแม่งแบบจิ๋วเลย แต่อย่างว่าของมันออกมาทีหลังหลายปีอยู่นะครับ เพราะงั้นคุณภาพก็เลยดีกว่าเยอะ แฟนบาบาทอสไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวของ mgsd Barbatos ตัวนี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ